ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคลิป พุธนี้มีอะไรนะครับผมหลังเปิดเซิร์ฟนะครับผม พุธนี้ <coughs> ก็ได้ทำการเอากิจกรรม อะไรนะลูกแก้ว ไอ้กะหรี่ออกนะครับผม ที่เอาไปแลก dimension กันนะครับผม แล้ว มีอัปเดตมานะครับ เป็น ไอกิจกรรมในเกมไม่มีนะครับผม ไม่มีกิจกรรมในเกม แต่มีโปร เติมมานะครับ โปรเติมบวก19ลุ้นสนั่นเมืองนะครับผม ก็ คราวนี้มันจะเติม ครบยอดเติม 2,000 จะได้ที่สร้างตัวละครเพิ่ม 1 ช่องนะครับผม สำหรับคนที่ช่องเต็มก็ได้เพิ่มตัว 1 ช่อง ก็ได้ ID ละ 1 ครั้งนะครับผม อันนี้คือเติมครบ 2,000 ก็ได้เลย แล้วก็ เป็นการเติมครบยอด 1,000 ได้สุ่ม 1 ครั้งนะครับผม จะไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้คือยอดเติมรวม 2,000 ก็คือได้ฟรีเหมือนของฟรีนะครับผม อันนี้สุ่มก็คือ 1,000 สุ่ม 1 ครั้ง แล้วก็จะหักยอดออกไปนะครับผม และคราวนี้ <coughs> มันเกิดการบั๊กอยู่อย่างนึงนะครับสำหรับคนที่จะเติมนะครับสำหรับคนที่จะเติมนะครับ อันนี้น้องผมโดนมานะครับ คือ ก็ ต้องแจ้งทีมงานอีกทีมหนึ่งนะ แต่คือบอกไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าคุณเติม 2,000 แล้วคุณต้องการที่เพิ่มช่องตัวละครนะครับ คุณเติมครบ 2,000 แล้ว คุณอย่าเพิ่งสุ่มนะครับ คุณรับ ที่เพิ่มตัวละครก่อน เพราะว่าถ้าคุณไปสุ่มมันจะหักยอดไป แล้วคราวนี้มันจะทำให้ ยอดเติมของคุณตรงนี้ไม่พอนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้รับได้ อันนี้คือน้องผมโดนมานะครับผม โดนมาแต่คือว่าจีจะแก้ให้ภายหลังหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม แต่คือกันไว้ก่อนก็คือ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ เอา <coughs> ที่สุ่มที่เปิดช่องตัวละครนะครับผม คุณเติมครบ 2,000 คุณรับก่อนนะครับผม แล้วคุณก็สุ่มหินนะครับผม ถ้าเกิดคุณสุ่มหินปุ๊บ มันจะหักยอดไปเลย หักยอดทันทีปุ๊บ คราวนี้ยอดเติม ที่ได้ปลดล็อกช่องตัวละครคุณก็จะไม่ครบ คุณก็จะไม่สามารถรับได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณรับไปแล้วมันก็ยังจะไม่หักยอดสุ่มนะครับผม พอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องการที่จะ เพิ่มตัว ต้องการที่จะเอาเพิ่มตัวละครนะครับ คุณเติมครบยอด 2,000 คุณรับก่อนเลยนะครับผม คุณรับก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่ล็อกนะครับ น่าจะไม่ล็อกสามารถขายได้นะจากการที่มันมีมานะ อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะไม่ล็อกนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจประมาณ 80% จะไม่ล็อกไม่น่าจะล็อกนะ ประมาณ 80% ไม่การันตี 100% นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันปรับหรือยังนะครับโอเคครับสำหรับพุธนี้มีอย่างเดียวครับ คือโปรเติมลุ้นสนั่นเมืองนะครับ chapter ที่ 3 นะครับผม ก็สำหรับสายเติมก็จัดไปครับโอเคมีแล้วก็มีสุ่มแค่บวก19นะครับ15ถึง19นะครับ rate 16ออก 40% เลยนะครับก็โอกาสออกบวก16ค่อนข้างได้เยอะกว่าบวก15นะครับผม โอเคก็คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม <coughs> ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ